สวัสดีค่ะ พี่รัตน์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิค การใช้ตัวโปรแกรมโพสต์อัตโนมัตินะคะ วิธีการเก็บข้อมูล แล้วก็ วิธีการ เลือกจังหวัดสมมุติเราไม่ต้องการแบบสุ่มนะคะ แต่ต้องการแบบเลือกจังหวัดได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้เราคลิกเข้าไป ในตัว Google Drive นะคะ ในตัว Drive ตัวนี้นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ วิธีการสร้างตรงนี้นะคะ ให้ลองเข้าไปดูในกลุ่ม Marketplace นะคะ พี่ได้ทำตัวคลิปวิธีการสร้างไว้แล้ว อันนี้สมมุติว่าเราสร้าง เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ใช้เหมือนกับ เดี๋ยวนะ โอเค ใช้เหมือนกับ Excel ทุกอย่างเลยค่ะ เพิ่มหน้า นี่นะคะ คราวนี้เราไปตรงตัว ไฟล์ Excel ในตัว Post Marketplace นะคะ ปึ๊บ มันอยู่ใน Asset นะคะ ใน Asset ใช่ไหม แล้วกดขึ้นมาตัว ID Pass นี่คือได้อยู่แล้วเนาะ ต่อไปคือตัว Data Post นะคะ คือถ้าเขาให้มาอย่างนี้เลยนะคะ ตอนเริ่มแรกเนี่ย อย่าลืมนะเนี่ย คลิกให้มันไปอยู่ตรงแถว A ก่อนนะคะ เนี่ย แถว A นะ เดี๋ยวมีน้องถามมาพี่ทำไมของผมไม่เหมือนของพี่ เลื่อนให้ไปอยู่ตรงแถว A นะคะ จากนั้น ตรงนี้เนี่ย สมมุตินะคะ สมมุติข้อมูลตรงนี้เราโพสต์แล้ว แล้วเราต้องการที่จะลบนะคะ อย่าลบไปเลยนะ Copy แล้วเอามาวางใน ตัว Marketplace ของเราตรงนี้นะคะ ปึ๊บ จัดเซลล์ให้นิดนึง โอเค นี่นะคะ พอเราโพสต์เสร็จแล้วเราก็ก๊อปมาวาง สมมุติเราจะโพสต์ใหม่ โพสต์อีกสินค้าหนึ่งนะคะ เราก็ใส่สีคั่นให้มันหน่อยหนึ่งก็ได้ จากนั้นก็เอาอีกสินค้าหนึ่ง มาวาง เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย สมมุติเราลบในตัว Excel ตรงนี้ไปนะคะ เราก็ยังมีตัว ที่เราเก็บไว้ที่อยู่ในDrive นะคะ สมมุติเราลบไปแล้วเนี่ย อย่างของพี่เนี่ยค่ะ พี่จะทำทีละ user อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ copy อย่างเงี้ยค่ะ สมมตินะ copy เสร็จแล้วก็วาง มีอีกสินค้าหนึ่งก็ copy แล้วก็วาง พอลบออกไปปุ๊บ ก่อนที่จะลบสมมุติเป็นสินค้าใหม่ แล้วก็ copy แล้วก็ไปวางใน Drive ของเรานะคะ นี้เราก็จะเก็บสินค้าไว้ได้ตลอด จะลบไปกี่ครั้ง เราก็สามารถที่จะมา copy จากไอ้ตัว Drive ตรงเนี้ย ไปไว้ได้นะคะ ไปไว้ตรงนี้ได้นะคะ มันจะสะดวกกับเราไม่ว่าเราจะทำคอมเครื่องไหน หรือทำเมื่อไหร่นะคะ อีกเทคนิคนึงนะคะ อย่างจังหวัดตรงนี้นะคะ จังหวัดเนี่ย สมมุติ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะ สมมุติเราต้องการเปลี่ยน ไม่ใช่สิ สมมุติเราต้องการโพสต์เจาะจงจังหวัดที่ไม่ใช่สุ่มอะค่ะ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ จังหวัดไหนที่เราต้องการ ไม่ต้องการให้สุ่มนะคะ เราก็ลบออกไปเลย สมมุติเราไม่ต้องการให้สุ่มนครปฐมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลบออกไปเลย อย่าลบคอมมาออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่จังหวัดตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย ตัวสุ่มที่เหลือเนี่ย มันจะไม่ไปสุ่มที่นครปฐมอีกครั้งหนึ่งให้ซ้ำนะคะ มันก็จะไปสุ่มจังหวัดอื่นนะคะ อย่าลืมเซฟด้วยนะคะ อย่างที่พี่ให้ โพสต์ไปอะค่ะ ว่าจังหวัดที่มีการใช้อินเทอร์เน็ตสูงนะคะ พี่ก็จะใช้จังหวัดพวกนั้นอะ มาลงไว้ก่อน แล้วก็อาจจะเหลืออีกสัก10จังหวัดที่จะสุ่มเอาอย่างเงี้ยค่ะ คือขี้เกียจทำรูป 50-60 รูปก็เลยใช้วิธีนี้เอานะคะ สมมุติเราจะเอาออกอีก เอา อยุธยาออกนะคะ เนี่ยค่ะ เอาคอมมาออกนะในเนี้ย โอเค ให้สุ่มจังหวัดที่เหลือ นะคะ ที่ไม่ใช่นครปฐมกับอยุธยานะคะ เขาจะไม่สุ่มจังหวัดเดิม อย่าลืมนะคะ เราต้องลบจากในตัวนี้ด้วยตัว Data ตัวเนี้ย แล้วเอาไปใส่ตรงนี้แทนนะคะ ตรงนี้แทนนะ ในส่วนของจังหวัด จะได้ไม่ซ้ำซ้อน และจะได้ทำงานไวขึ้น แต่เน้นนิดนึงนะคะ จังหวัดตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เรามาพิมพ์ใส่เองนะ จะต้องเอามาจาก ตัว Marketplace อะค่ะ ที่มันจะขึ้นจังหวัด สมมติคลิกขาย ไม่ใช่สิ ขายสินค้า จังหวัดตรงนี้ค่ะ เราจะต้อง Copy มานะคะ สมมุติเราอยากได้ อยุธยาพิมพ์อย่างนี้ แล้วก็ Copy นะคะ Copy ไป วางในตัว Excel ของเราที่เป็นตัว Asset นะคะ นี่สมมุตินะ พอดีจะเปิดตรงนี้แล้ว เนี่ยค่ะ ให้ Copy วางอย่างนี้นะคะ อย่าพิมพ์เองนะ เอาจังหวัดอะไรอีก ปทุมธานี นี่ปทุมธานีมันจะมีปัญหามากเลย มันไม่ขึ้น ถ้ามันไม่ขึ้นมานี่ใช้ไม่ได้นะคะ เอาระยอง ระยอง นะคะ แล้วก็ Copy แล้วก็วาง อย่างนี้นะคะ หรือในส่วนของหมวดหมู่นะคะ สมมติเราตรงนี้ แล้วก็ Copy เอาไปวางในหมวดหมู่นะคะ อย่าพิมพ์เองเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นจะเจอปัญหาว่าโปรแกรมจะไม่รันต่อ ให้ใช้วิธี Copy แล้วก็วางเอานะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ที่ทำอยู่นะคะ คือทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะมีสินค้าใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะ Copy เอามาไว้ใน Drive ก่อนนะคะ จากนั้นในตัวของ ตัวโปรแกรม เราไปลบก็ไม่เป็นไร เราก็ค่อยเอาจากตรงนี้ค่ะไปใส่เอา